ห่อนะคะสองห่อคุ้มกว่านะสองกระสอบคุ้มกว่านะสองกระสอบลดไปตั้งเก้าสิบแปดบาทสองกระสอบลดไปตั้งเก้าสิบแปดบาทนะคะสนใจรีบกดรีบจิ้มเลยนะคะสนใจกาแฟมณีรีบกดรีบจิ้มเลยนะคะสนใจกาแฟมณีกาแฟมดชี่กาแฟเพื่อสุขภาพ รีบกดรีบจิ้มไปได้เลยจ้ารีบกดรีบจิ้มไปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับกาแฟตัวนี้ทานดีนะคะกาแฟตัวนี้ทานดีมากทานดีทานอร่อยนะคะทานดีทานอร่อยนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะทุกคนเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะทุกคนจัดไปได้เลยนะคะจัดไปได้เลยนะคะสำหรับกาแฟตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะนี่เลยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะจิวมาบอกโปรทุกคนจิวมาบอกโปรโปรนี้เด็ดจริงทุกคนโปรนี้เด็ดจริงได้ส่วนลดตั้งเก้าสิบแปดบาท โปรนี้เด็ดจริงได้ส่วนลดตั้งเก้าสิบแปดบาทนะคะทุกคนใครเข้ามาแล้วรีบกดรีบจิ้มเลยแม่ใครเข้ามาแล้วรีบไปกดดูในตะกร้า